สวัสดีครับเพื่อนๆ เมนูนี้เป็นเมนูที่ผมติดค้างไว้ เนื่องจากว่าเดิมทีเดียวเนี่ยเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งแล้วก็พอมันปรับเปลี่ยนมาเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งผมคิดว่าผมน่าจะเสนอของใหม่ผมก็เลยเอาของเก่าออก ซึ่งเดิมทีเดียวเนี่ยนะครับ เราอาจจะมีการเขียนเฉพาะเป็นจดหมายที่มีแต่ตัวหนังสือ คราวนี้พอมีของใหม่ที่อะไรน่าเล่นกว่า ผมว่าปรับดีกว่านะครับ คราวนี้ก่อนที่เราจะปรับมาเป็นการเขียนจดหมายในลักษณะของ e-newsletter เนี่ย ผมอยากจะมาทบทวนเพื่อกันพลาดนิดนึง ให้มาดูก่อนนะครับว่า ตรงนี้เนี่ยถ้าเราจะเขียนอีเมลอะไรก็ตาม ให้เข้ามาแล้วก็สร้างแคมเปญนั้นก่อนนะครับ แล้วก็เขียนอีเมล ในแคมเปญนั้นนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในอีเมล My Prospect My Prospect เนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่า ชื่อของแคมเปญคือ My Prospect หนึ่ง Follow up ของ My Prospect หนึ่ง มีเยอะมากนะครับ มีเยอะแล้ว ถ้าผมจะมาสาธิตก็จะเป็นเมลที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ซึ่งมันเยอะ เราลองมาดูไหมครับว่า ถ้าอย่างนั้นเรามา create แคมเปญกันใหม่ นะครับ ลอง create แคมเปญเลยไหนๆ เราจะมาเริ่มต้นกันแล้วนะครับ ตั้งชื่อใหม่เลยนะครับ สมมุติว่าผมตั้งชื่อว่า พงศูนย์ศูนย์สองก็แล้วกัน นะครับอ่ะพงศูนย์ศูนย์สองเหมือนเดิม ตรงนี้นะครับ ผมก็ create ขึ้นมา เขาบอกอ๋อไม่ได้ตัวเดิม นะครับ เพราะว่าผมเมื่อกี้นี้ผมลบไปแล้ว จะไปเรียกมาใหม่ เอาเป็นศูนย์ศูนย์สามแล้วกันนะครับ พอผมใช้พงศูนย์ศูนย์สาม ผมก็จะต้อง create follow up ก็คือการเขียนจดหมายติดตามนะครับ เราจะไม่เข้าไปทำ edit campaign ตอนนี้นะครับ เพียงแต่ว่าเราตั้งชื่อแคมเปญก่อนนะฮะ ส่วนในรายละเอียดของแคมเปญเห็นไหมฮะ เราเองเรายังไม่ได้แก้ไขปรับปรุงอะไรเลย มันก็ active ทำหน้าที่ของมันในการสร้าง follow up แล้ว เพราะฉะนั้น follow up ก็คือการเขียนจดหมายติดตามนั่นเอง คราวนี้เราจะเขียนแบบเดิมไหมที่เป็นตัวหนังสืออย่างเดียวนะครับ เขาก็จะมีให้เราเลือกนะครับ ถ้าเกิดเราจะเขียนเป็นตัวหนังสืออย่างเดียวนะฮะ แต่ว่าในกรณีนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่า เราเลือกตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการเขียนแบบจดหมายข่าว ซึ่งมีภาพแปะไปด้วย แต่ถ้าอันนี้เป็นโค้ด เอช ที เอ็ม แอล เราไม่ถนัด เราข้ามไปดีกว่านะครับ เราคลิกมาตรงนี้เลย เห็นไหมครับ ในเมื่อมันเป็นอีเมลฉบับแรกของแคมเปญใหม่ ตรงนี้จะเป็นศูนย์วัน ศูนย์วันหมายความว่า ถ้าเขากรอกชื่อแล้วก็อีเมลแล้วก็ submit จดหมายนี้จะกลับไปที่เขาภายในไม่กี่วินาที ก็คือภายในวันเดียวกันโดยฉับพลันเลยนะครับ คราวนี้ ถ้าเกิดตรงนี้เราให้จดหมายไปพรุ่งนี้เราก็ใส่เลขหนึ่งเข้าไป คือ เว้นหนึ่งวันนะฮะ ก็จะจดหมายจะไปถึงเขา คราวนี้ถ้าเกิดว่าชื่อตัวนี้เขาบอกว่า message name ตรงนี้นะครับ เป็นชื่อของ เรากำหนดตัว message นี้แหละว่าให้ message นี้ชื่ออะไร เราก็อาจจะตั้งชื่อว่า อะไรดีล่ะ พาไปเที่ยวแล้วกันนะครับ สมมุติว่าเราตั้งชื่อว่าพาไปเที่ยว ตรงนี้นะฮะ ชื่อตรงนี้จะเป็นชื่อเฉพาะ message ที่เราตั้งโดยส่วนตัวไม่ไปปรากฏให้กับคนที่รับจดหมาย แต่คนที่รับจดหมายจะเห็นอันนี้ครับ ตรงนี้เนี่ยสมมติว่าผมใช้คำว่าสวัสดี นะครับ ทุกครั้งเนี่ย ผมใช้อ่ะสวัสดีนะครับ สวัสดี คุณ dot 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 คุณอะไร ขึ้นอยู่กับตรงนี้ครับ personalize ตรงนี้ สมมติว่าเราใช้ first name นะครับ ซึ่งคนไทยก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้ first name กันนะครับ ผมก็ใช้ first name นะ วันนี้ที่รอคอยนะ ชื่อคล้ายๆหนัง แต่ว่าโอเคเซเยสเขาคงไม่รู้เรื่อง เอาแค่วันนี้ที่รอคอย นะครับ มาถึงแล้วแล้วกันนะ เอาเอาเลยว่าจะได้ไม่ด้วนนะครับ อ่า วันนี้ที่รอคอยมาถึงแล้ว ก็ผ่านไป คราวนี้เขาจะถามว่า เวลาตรงที่เขา กรอกกลับมาแล้วเนี่ยให้ไปรายงานที่ไหน ผม ขอไว้ที่อีเมลนะฮะ seven midnight นะครับ ผมใช้อีเมล seven midnight เพราะนั้นเวลาที่เขารายงานกลับมาว่ามีใครกรอกเขาก็จะรายงานตรงนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย reply to ตรงนี้เราไม่ต้องแก้นะครับ เอาตามนี้ก่อน เซฟไปซะ เด้งขึ้นมาแล้วนะครับ บอกว่าเซฟเรียบร้อยก็ไปหน้าต่อไป หน้าต่อไปเราก็จะเริ่มเขียนจดหมายกันสิครับ ในนี้ก็จะมีให้เราเลือกเยอะแยะเลย อยากได้แบบไหนดีครับ จะมีแบบหลายอย่างนะฮะ คราวนี้เราเลือกดูนะครับว่า เราต้องการแบบไหน ถ้าเราใช้หมวดหมู่เป็นตัวกำหนดนะครับ communication นะครับ เรื่องของการสื่อสารเอาแบบนี้ดีนะฮะ มีให้เลือกอยู่ ห้าหก แบบ ถ้าเอาเรื่องของ healthy นะครับ healthy and beautiful เห็นไหมโอ้แบบสวยนะครับ แต่ถ้าเกิดจะเอารวมๆเลยนะฮะ ดูอันบนเลยนะครับ อันบนนี่จะรวมเลย นะครับ คราวนี้นอกจากการเลือกด้วยการกำหนดหมวดหมู่แล้วเนี่ยนะครับ ให้เลือกจากตรงนี้ด้วย นะครับ my template ลองดูนะครับ start ด้วย my template ก็คือ รูปตรงนี้จะไม่ใช่เรื่องสำคัญ แต่ฟอร์มเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ลองดู นี่คือฟอร์มที่ผมใช้นะครับ อยากดูไหมครับ เพราะตรงนี้เนี่ย ลองดูฟอร์มที่หนึ่งผมใช้อะไร นี่คือฟอร์มที่ผมใช้อันแรก สวยไหมครับ อ้าว งั้นย้อนกลับไป ดูฟอร์มที่สองที่ว่าผมใช้อะไร อ้าว มานี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมโชว์อีกทีแล้วกันนะฮะ แต่อย่างน้อยผมมี สิบสอง ฟอร์มในจดหมาย สิบสอง ฉบับ ซึ่งผมทำไว้เนี่ย ค่อนข้างจะเยอะเกินนะครับ ในการที่จะสร้างความยุ่งยากให้กับคนที่เลียนแบบ นะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยต้องการให้เขาเลียนแบบนะครับ เพียงแต่ว่า ไปทำความยุ่งยากให้เขามาก เพราะว่าเขาจะต้องจำมากเท่านั้นเองนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราจะ import แบบมาก็ได้ หรือเราจะใช้ Plain Text อย่างที่ผมอธิบายก็ได้นะครับ อย่างนี้ถ้าเราจะไม่เอารูปเลย เราไม่ใส่รูปเลยนะครับ ก็ใช้นี่เลยฮะ การเขียนเนี่ยก็จะแบบพื้นๆเลยนะฮะ เราก็เขียนไปไล่ไปนะครับ แล้วก็ personalize ก็เหมือนกันนะ เวลาที่เราจะใส่ first name มันก็อยู่แค่ตรงนี้นะครับ ไม่มีอะไร อันนี้เนี่ยเส้นนี้นะครับนะครับ เว็บ long line เนี่ย คือเส้นนี้ที่ผมลากลงมาเนี่ยนะครับ คือเขาบอกว่าคุณอย่าเขียนเลยไปถึงตรงนี้ก็แล้วกัน มันอ่านลำบาก แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเขียนเนี่ยเขาเขียนแค่กลุ่มแค่นี้ฮะ เพราะว่าไม่เมื่อยตาเวลาคนที่เขาอ่านนะฮะ แล้วก็กลับไปแล้วกันนะ เพราะว่าเราเชียร์ให้เป็นแบบ e-newsletter ไปซะแล้วนะครับ เรากลับไปแล้วกันนะครับ กลับมาในเรื่องของการเขียนแบบ template กันดีกว่านะฮะ เอาแบบไหนดี แบบไหนก็ได้นะครับ ผมไม่ได้จำกัดเลยนะครับ เราลองให้ได้ตลอดเวลา ลองเมื่อกี้เราเห็นว่าตัว Health and Beauty สวยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการเขียนหน่อย อ่า นึกภาพออกไหมครับ เมลแรกผมใช้ฟอร์มนี้นะครับ เพราะฉะนั้นภาพผมจะสวยนะครับ ผมก็ใช้ฟอร์มนี้ให้ดู คราวนี้รูปเนี่ยปรากฏว่าเราไม่ชอบรูปนี้นะครับ เพราะว่ามันไม่เหมาะ เราก็คลิกไปที่รูปเพื่ออะไรฮะ เพื่อที่จะเปลี่ยนนะครับ เพราะงานเราไม่ได้สไตล์สวยเลย งานเราอาจจะ heavy หน่อยนะครับ ขายอุปกรณ์ก่อสร้างอย่างเงี้ยคงจะไม่เหมาะกับรูปเมื่อกี้นะครับ อ่ะ ขายอุปกรณ์ก่อสร้างงั้นเอาวันนี้แล้วกัน แต่อย่าลืมว่าภาพนี้เป็นภาพแนวยาว เห็นไหมครับ ปัญหาเราเกิดขึ้นทันทีเลย เมื่อเราเลือกภาพผิด อ่า ต้องเปลี่ยนใหม่ คลิกใหม่ เปลี่ยนใหม่เลยครับ เปลี่ยนใหม่เลย คราวนี้เมื่อผมพาหลงทางเนี่ย ผมต้องพากลับมาให้ถูก ไหนๆก็มาอยู่ด้วยกันแล้วนะครับ ก็ดูซิว่าผมจะพากลับยังไงนะฮะ อยากให้เพื่อนๆเห็นตรงนี้นิดนึง ตรงนี้คำว่า history คลิกขึ้นมาเลยครับ ตอนนี้ผมทำอยู่เนี่ย สี่โมงกว่านะครับ นี่คือล่าสุดที่ผมทำนะครับ ออกมา อันนี้คือก่อนล่าสุดนะครับ กด history กลับมาที่เดิม ตอนนี้ผมกลับมานะครับ ในหน้านี้นะครับ เพื่อที่เราจะได้เลือกภาพ ผมก็คลิกไปตรงนี้นะครับ ตรงที่เราเลือกภาพ เขาก็จะกลับไปหน้าที่มีภาพให้เราเลือกนะครับ ภาพนี้จะเป็นภาพที่มีภาพให้เราเลือกเยอะเลยนะครับ นี่เป็นภาพที่ทาง Getresponse เขาเตรียมมาให้เรา เรายังเลือกภาพนี้อยู่นะฮะ เห็นไหมครับ ภาพตรงนี้สวยงามนะครับ เราได้ภาพตรงนี้และเลื่อนให้พอดีพอเหมาะนะครับ นี่คืองานเรา มีคนสนใจเยอะมากนะครับ ตอนนี้พอเลือกภาพได้แล้วนะครับ เราก็จะมาเปลี่ยน เปลี่ยน headline ตัวนี้ก่อนนะครับ เปลี่ยน headline ว่าไปเที่ยวกันไหมดีไหม ไปเที่ยวกัน ไปเที่ยวกันไหมนะครับ background สีเขียว background เขาก็ดีๆอยู่แล้วนะครับลองเปลี่ยนเขาซะหน่อย นะครับเพราะว่าจะได้เป็นการเรียนรู้ไปในตัวด้วยนะครับเอาละครับ background เราทำให้ เกิดสีสันขึ้นขึ้นก็ได้นะครับคราวนี้ตัวหนังสือเราก็แก้ไปแล้วนะครับ background ตัวนี้โลโก้เนี่ยโลโก้คงไม่ง่ายนักนะครับโลโก้เพื่อนๆต้องเตรียมโลโก้ก่อนที่จะมาใส่นะครับตอนนี้เราไม่ได้เตรียมไซส์ตรงนี้จะใส่ลำบากด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงโลโก้เนี่ยผ่านไป ตัวเนื้อหาต่างหากนะครับตรงเนี้ยถ้าจะมีอะไรก็ตามนะที่เราจะเขียนเราก็จะมาเขียนอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับซึ่งก็รองรับภาษาไทยนะฮะไม่มีปัญหา รองรับ ภาษาไทยด้วย อยู่ริมๆก็ไม่ดีให้อยู่ตรงกลางดีกว่านะครับเราก็คลิกมานะครับถ้ารองรับภาษาไทย ถ้าไซส์มันเล็กนะครับก็เพิ่มไซส์นะครับ จากสิบหกเป็นสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบสองไปแล้วนะครับ ตอนนี้เป็น แต่สีก็ยังไม่ถูกใจเพราะว่าออกมาเป็นสีเทานะครับ ไม่ถูกใจสักสีหนึ่งเอาสีนี้แล้วกันนะครับ ตอนนี้เราเห็นว่าการให้ตัวของเครื่องมือเนี่ย ทำงานง่ายแล้วใช่ไหมครับ ถ้าอยากให้ตรงนี้มีลิงก์ล่ะทำยังไง คลิกไปที่นี่ปั๊บเห็นไหมจะมี ยู อาร์ แอล ถ้าเรามีลิงก์อยู่เราก็วางลิงก์เลยนะครับไปที่สมมติที่ผมวางไปที่ YouTube นะครับ ผมก็โอเคละชื่อไม่ตั้งอ่ะ จะตั้งดีไหมชื่อโอเค ผมทำเองนะ คลิกไปก็โอเคแล้วล่ะ Order now แต่ Order now ตรงนี้เนี่ยผมจะแก้ว่า คลิกดู วิดีโอ นะครับ คราวนี้ถ้าคลิกดูวิดีโอแค่นี้จะมีลิงก์ไหมเนี่ย นะครับ ก็ยังไม่มี ก็ต้องใส่ลิงก์ให้เขาหน่อยก็ตรงนี้ก่อนให้มัน ให้เป็นลิงก์ก่อนนะครับ ก็วางนะครับไปที่ลิงก์ เห็นนะเมื่อกี้นี้เราทำให้ภาษาไทยตัวนี้ก็เป็นลิงก์ คราวนี้เรารู้วิธีการที่จะใส่ลิงก์ไปที่ตัวหนังสือหรือว่าใส่ลิงก์ไปที่สิ่งที่เขาเตรียมไว้ให้เราสำหรับใส่ลิงก์ก็มีนะครับแล้วแต่เราจะเลือก คิดว่าแค่นี้พอยังครับจริงๆแล้วเนี่ยพอมันเป็นภาษาไทยแล้วเนี่ยก็จะดูดีนะครับจะ test message ไหมถ้า test message นะฮะก็มาที่ตรงนี้ นะครับ test message ไปที่ไหนดี นะครับ ไปที่ My Prospect หนึ่งนี้แล้วกันนะฮะ ก็เซ็นไปเลย แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ที่เราทำไปนะสวยไหมนะฮะผ่านไปเลยนะครับ ตรงนี้ถือว่าส่งแล้ว เราก็ตอนนี้เรา save template แล้ว ถือว่านี้ใช้ได้นะครับ ก็ถือว่านี้ใช้ได้ เสร็จแล้วเราก็ next step ไปเลย next step ไปแสดงว่าเราทำงานเสร็จแล้วนะครับ พาไปเที่ยวเสร็จแล้วนะครับ จดหมายฉบับคำว่าพาไปเที่ยวเสร็จแล้ว คราวนี้ ถ้าเกิดว่าเราจะไปดูที่เรา test ไปเมื่อกี้นะฮะ ตรงนี้เราจะ test อีกก็ได้นะครับ แต่เมื่อกี้เรา test ไปแล้ว ผมก็จะพาไปดูเลยนะครับ